ใครที่มีลูกเล็กอายุ ศูนย์ถึงหก ขวบต้องฟัง เพราะว่ารัฐเนี่ยเขากำลังจะแจกเงินอุดหนุนบุตรฟรีๆกันไปเลยเดือนละ หกร้อย บาท รับได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังนะคะ ต้องถือว่าอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่ต้องเลี้ยงดูลูกหลานที่กำลังเล็กเลย จะช่วยลดภาระในเรื่องของค่าครองชีพไปได้ส่วนหนึ่งสำหรับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ที่ทางรัฐเนี่ยเขาก็มีมาตรการส่งเสริม แล้วก็พัฒนาชีวิตเด็กเล็กอย่างต่อเนื่อง คือเงินส่วนนี้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณย่าที่ต้องอุปการะดูแลเด็กๆ ก็จะได้รับนะคะ เดือนละหกร้อยบาท ซึ่งอันเนี้ยข้อดีคือไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียว อย่างบางทีในกรณีที่แบบคุณพ่อคุณแม่อยู่กรุงเทพแล้วต้องส่งลูกเนี่ยไปให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยงที่ต่างจังหวัด อันนี้คุณปู่คุณย่าสามารถที่จะลงทะเบียน แล้วก็ขอรับเงินส่วนนี้ไปใช้ได้ เพราะว่ากติกาคือจะต้องลงทะเบียนตามท้องที่ที่เด็กอาศัยอยู่จริงค่ะ หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าอยู่กรุงเทพแต่ไม่ได้อยู่กับลูก ลูกอยู่ลำปางอย่างเงี้ย จะไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินส่วนนี้ไม่ได้นะคะ คนที่เลี้ยงดูเด็กเท่านั้นในท้องที่นั้นที่เด็กอยู่ถึงจะสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินส่วนนี้ได้ ก็จะได้รับไปนะคะ หกร้อย บาทต่อเดือน แต่ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าลงปุ๊บได้ปั๊บ จะต้องมีเจ้าหน้าที่ของทางพม.นะคะ เขาเข้าไปตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือเปล่าดูแลเด็กจริงไหมสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไง เงื่อนไขของคนที่จะได้รับเงินอุดหนุนบุตรในส่วนนี้ เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นผู้ปกครองที่อุปการะดูแลเด็กแรกเกิดจนถึงหกขวบ คือถ้าไม่เกินหกขวบก็จะเข้าข่ายนี้ค่ะ ตัวเด็กจะต้องอาศัยอยู่กับผู้ที่มาลงทะเบียนรับเงินนี้ด้วย จะต้องเป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยค่ะ เฉลี่ยแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี และเด็กเนี่ยจะต้องไม่อยู่ในความดูแลอุปการะของหน่วยงานของรัฐ หรือว่าหน่วยงานของเอกชนอื่นๆอยู่แล้ว รวมไปถึงต้องมีสัญชาติไทยค่ะ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนขอรับเงินเนี่ยง่ายๆมาก สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกออฟไลน์เหมือนเดิมก็คือไปติดต่อที่ทางศาลาว่าการทางสำนักงานเขตกรุงเทพหรือว่าศาลาว่าการพัทยาหรือว่าอำเภอได้ตามปกติ หรือง่ายไปกว่านั้นผ่านแอปพลิเคชันนี้ค่ะ เงินเด็กแล้วทำยังไง เดี๋ยวโอรีวิวหน้าตาแอปพลิเคชันให้ฟังค่ะ
โดยเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงินเด็กได้นะคะ ทั้งทาง App Store แล้วก็ Google Play Store เลยค่ะ พอกดติดตั้งเสร็จก็กดเปิด จะเจอเป็นโลโก้คุณแม่แล้วก็เด็กแบบนี้นะคะ จากนั้นเมื่ออยู่หน้าจอนี้เนี่ยให้เรากดเชื่อมต่อ ดี ดอท โด ปา ซึ่งเป็นเหมือน Digital ไอ ดี ที่พัฒนาขึ้นมาโดยกรมการปกครอง ใช้ในการยืนยันตัวตนของประชาชนทุกคน เวลาที่เราต้องการจะติดต่องานทะเบียนราษฎร์ต่างๆ ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็คือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลในระบบของกรมการปกครองนั่นเองค่ะ กดเชื่อมต่อ ดี ดอท โด ปา ก็เลยก็ได้ หรือว่าจะกดข้ามไปก่อนก็ได้ แล้วเมื่อเข้าสู่หน้าแรกนี้นะคะให้คุณกดลงทะเบียน แล้วก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าลูกของคุณนั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนบุตรในส่วนนี้หรือเปล่า โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง และก็เลขบัตรประจำตัวเด็กค่ะ วิธีการลงทะเบียนก็อย่างที่บอกนะคะว่าคุณต้องเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลของ ดี ดอท โด ปา ก่อน ซึ่งเมื่อเราเชื่อมต่อข้อมูลแล้วเนี่ยในระบบก็จะมีบอกเลยนะคะว่าเราเนี่ยมีบุตรทั้งหมดหรือว่าเด็กในการดูแลทั้งหมดกี่คน แล้วข้อมูลของเด็กแต่ละคนเป็นอย่างไร โดยในแอปพลิเคชันนี้เราสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สะดวกแล้วก็ครบมากๆเลยสำหรับแอปพลิเคชันเงินเด็ก ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขอรับเงินอุดหนุนบุตรจากทางภาครัฐที่ใช้เทคโนโลยีมาแก้ปัญหา เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครอง ที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่หน่วยงานของรัฐนั่นเองค่ะ สามารถจะลงทะเบียนผ่านแอปนี้ได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลานะคะ
ซึ่งเอกสารที่ใช้นะคะก็จะมีแบบคำร้องขอลงทะเบียนดรศูนย์หนึ่งแบบรับรองสถานะของครัวเรือน สูติบัตรเด็กแรกเกิด บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของผู้ปกครอง ใบรับรองเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองรายได้ของสมาชิกในครัวเรือนทุกคนที่ประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานบริษัท สำเนาเอกสารหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ และบัตรหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงสถานะหรือว่าตำแหน่งของผู้รับรองคนที่หนึ่งและผู้รับรองคนที่สองค่ะ เห็นไหมคะทำผ่านแอปพลิเคชันก็ถือว่าไม่ยากเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอื่นที่ยังสงสัยเนี่ยก็สามารถจะสอบถามได้ที่ call center ของทางกระทรวงพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าเป็นเงินคนละส่วนกันกับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ซึ่งเงินสงเคราะห์บุตรอันนั้นเนี่ยก็จะจ่ายให้กับคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นของเด็กที่อายุตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบเดือนละแปดร้อยบาท แต่กติกาคือนอกจากสัญชาติไทยและเป็นคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นรายได้น้อยเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ ด้วยค่ะ แต่ว่าเงินอุดหนุนบุตรในส่วนนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นผู้ประกันตนเลย แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นด้วยค่ะ เอาละค่ะถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคะ โอ้ฝากหน่อยแล้วกันค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์คนอื่นต่อ อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวเลยเนาะ กดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์ต่อไปบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ